อึ้งฝีมือการตัดเย็บชุดของน้องปีใหม่ทำเองทุกขั้นตอน สวยไม่ธรรมดาจริงๆ ชายเอเวลเก่งสมเป็นลูกสาวแม่ เอ เอฟ ทักษะออนจริงๆค่ะสำหรับน้องปีใหม่ เอวาริน ล่าสุดแฟนเพจ Facebook พีเมได้ออกมาโพสต์ภาพของน้องปีใหม่กับเพื่อนสนิท พร้อมทั้งเขียนเอเคปชั่นว่า ออกแบบเอง ตัดเย็บเอง เดินแบบเอง เอกงมากๆปีใหม่ เอวาริน ซึ่งเป็นชุดทางด้านขวาที่น้องปีใหม่สวมใส่อยู่ หลังจากที่โพสต์นี้เผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย อาทิ ขีดกลางหนูเก่งมากกว่าค่ะ ติดตามผลงานและชื่นชมหนูตลอดเลยค่ะแม่ภูมิใจแทนคุณแม่ที่มีลูกที่ฉลาด เก่ง มีความสุภาพเรียบร้อย อ่อนน้อมแบบกุลสตรีไทย ขีดกลางสวยน่ารักค่ะพี่ปีใหม่เก่งด้วยค่ะ ขีดกลางน้องปีใหม่ได้คุณแม่แอฟมาเต็มเต็มดูเรียบร้อยและสวยขึ้นทุกวันเลยค่ะ ขีดกลางสวยน่ารักมากค่ะ